ผักหอมกะหล่ำครับผมในโซนสลาเนี่ยก็มีเพราะว่าสิเป็นข้าวโพดโอ้ยข้าวโพดหลายช่วงนี้ฮะพี่น้องข้าวโพดเพิ่นมีหลายหลายข้าวโพดเพราะว่าผมซื้อเมื่อแล้วเมื่อวานเมื่อก่อน กะหล่ำเป็นหัวหัวละยี่สิบบาทครับผม กะหล่ำเพิ่นมีหลายเด้ว่าสิเป็นผักกะหล่ำในโซนสลาของอยู่ของขายก็มีมันเป็นตะไคร้มะเขือจังซี่พี่น้อง มะเขือมะหอยในโซนสลามันบ่ได้มีแต่โซนอันนั้นเด้ ในโซนนี้ก็มีมันเผาพี่น้อง มันเผาผู้ใดเคยกินนี่มันเผาเป็นมัดเลยมัด ละหกสิบบาทก็มีเพิ่นว่าคันมัดใหญ่ๆก็ประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบบาทจังซี่พี่น้อง ผัก เห็ดพี่น้องเห็ดขาวเห็ด บดเป็นซั่นนะพี่ครับผม เห็ดนางฟ้าห้องเห็ดนางฟ้าของตาแม่ได้ก็มี เห็ดนางฟ้าเราของตาแม่แล้ว บ่ว่าสิเป็นในบักขามบักขามครับผมส่วนทั้งนี้ของอยู่ของกินเพิ่น หลาย เครื่องแกงก็มีครับโซนทั้งนี้ ผู้ใดจะได้กระสอบ กระถุงใส่ปลา มาทั้งผีเด้อครับเด้อ หมักทุเรียนยังเต็มอยู่พี่น้องหมักทุเรียนเพิ่นบ่ว่าจะเป็นหมักทุเรียนเห็ดอ่อนๆครับผมเห็ด เห็ดสุดแกงผู้ใดจะได้ผุดเห็ดบักใหญ่ๆงามๆเลยเกสุดกองใหญ่ๆเลยครับพี่น้องของอยู่ของกินเพิ่นว่าจะเป็นเห็ด ในบักขามใช่ไหมครับผมโซนเท่านี้ โอ้ยแมงดานา โอ้ขายขายเป็นตัวเลยพี่น้อง
สิบห้าบาท
ตัวละสิบห้าบาทพี่น้องแมงดานาผู้ใดเอาไปเฮ็ดใส่ปุ่นใส่แจ่วจังซี่นะครับผม ของอยู่ของกินมันบ่ว่าสิเป็นเนื้อหมูครับเป็นถุงถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ขายนะจ้า
หวายอ่อนๆพี่น้องผู้ใดอยากได้หวายครับผม ของอยู่ของกินเพิ่นหวายบัก เกาลัดผู้ใดเคยกินนะพี่น้องเกาลัดมีต้นหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ก็มี
สอง
บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าเพิ่น สายๆมาก็ยังมีมีมาหลายอยู่ครับพี่น้อง
มันไปว่างขาย
คิดพระรังสมพี่น้องพระรังสมผู้ใดเพิ่นสุดานเพิ่นเอาไปใส่ออมใส่แกงจังนะครับผมว่าสิเป็นปลาแห้ง ปลาแห้งปลาที่เพิ่นเอาเฮ็ดเป็นจานนี่บ่ว่าสิเป็นกี่ที่เพิ่นตุ๋มมาแล้ว ส่วนนี้เป็นกะละมังเลยของอยู่ของกินแบบตามฤดูกาลอีสานบ้านเฮาครับผมอาหารแบบสองฝั่งโขงพี่น้องของอยู่ของกินมีหลายเด้ กระปูนาครับพี่น้องกระปูนาที่เพิ่นเฮ็ดเป็นไม้หีบก็มีโอ้ยบักหอย หอยหยังแม่ก็เอิ้น
โอ้ยลึกหมา
โอ้หอยเดมาโน่นนี่เนาะพี่น้อง หอยแบบตามธรรมธรรมศาสตร์ครับผมพี่น้องเพิ่นเอามาขายนะครับ หวายอ่อนๆพี่น้องช่วงนี้บ่ว่าจะเป็นหวายอ่อนหนังเค็ม หนังเค็มก็มีพี่น้องบ่ว่าสิเป็นกระเทียมครับผมบรรยากาศมันเงียบเงียบเงียบพี่น้อง ว่าสิเป็นแมลงร่วมมื้อนี้เงียบนะผมมาสายที่เงียบๆมื้อนี้ มักนาวมักเขือครับผมส่วนเท่านี้ผู้ใดอยากได้มักนาวมักเขือมักพริก เป็นถุงถุงละยี่สิบบาทพริกตำสุ่มใช่นะครับผมพี่น้องว่าสิเป็นหลอกผักมักพริกหัวผักหอมผักกาดดอกสิก็มีนะครับผม มีบรรยากาศครับตลาดนัดไทยลาวมื้อนี้ พี่น้องเครื่องแกงจานละห้าสิบบาทครับผมว่าจะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้หลอกผักครับผม เฮ็ดไปซั่นนะพี่น้องโอ้ยหนูหวายครับพี่น้องว่าจะเป็นแมงดักแด้ครับ หนูหวายก็มีเป็นตัวผู้ใดอยากได้ผู้ว่าจะเป็นกระปูนาเนื้อหมูครับผม เห็ด ฟางว่าจะเป็นเห็ดฟางพี่น้องเห็ดฟางเห็ดขาวก็มีครับผมส่วนทางของอยู่ของกินเป็น พี่น้องบรรยากาศว่าจะเป็นหอมแดงกิโลละเป็น กิโลละ สามสิบห้าบาทครับผมหอมแดงว่าจะเป็นบักพริกบักพริกตำสมช่วงนี้ เป็นกิโลกิโลละแปดสิบบาทซื้อว่าลงนะพี่น้องลงหลายอยู่ผักหอมใหญ่กับเทียมครับผม ของอยู่ของกินตามแบบ หลาย เพราะว่าจะเป็นมันเผาครับพี่น้องช่วงทำนี้ มันเผาเป็นมัดเลยเป็นมัด มัดละสามสิบบาทก็มีบ่จะเป็นปลา ปลาปลาแม่น้ำโขงครับผมปลาที่เพิ่นเลี้ยงอันนี้ปลากระสังเพิ่นเลี้ยง ผักหอมพี่น้องส่วนท่านี้บ่จะเป็นปลาแก้วเป็นถุงละห้าสิบบาทปลาเกาลัดก็ทุกกิโลละห้ากิโลละห้าสิบบาทกันบ่จะเป็นกระเทียมปลาแดกหอมปลาแดกนัวครับผมส่วนท่านี้ มะเขือผักหอมหมักแตงครับผมพี่น้อง บ่จะเป็นปลาแม่น้ำโขงครับผม ปลาแม่น้ำโขงปลาคอครับโอ้ยปลาคอเพิ่น ปลาคอตัวใหญ่แห้งดีครับพี่น้อง ปลาคอแบบสดๆเลยปลาคอเพิ่นบ่ว่าสิเป็นปลาคอมะกอกครับพี่น้องเขียดหน้ามะแตง เขียดก็มีหลายครับพี่น้องเขียดบ่ว่าจะเป็นแมงจีซ้อนมะหอยจูบจังซี่นะครับผมเฒ่าบ่ได้เคยกินครับเฒ่าเพิ่น เขาเฒ่ามะอื้อกบแห้งอีแม่แล้วก็มีครับผมพี่น้อง กบแห้งเพิ่นเด้กบเมียแล้วลอกหนังให้แล้วจังซี่นะครับผม กบเพิ่น บ่ว่าสิเป็นกบเป็นปลาครับหน่อไม้ปุ้ยของอยู่ของกินเพิ่น ปลา ในตัวบักใหญ่ๆเลยปลาในใหญ่แห้งดีครับผมปลาในไข่แม่แล้วเพิ่น ปลาในไข่บ่ว่าจะหวานเป็นยอหวานยอหวานบ่ว่าสิเป็น กบแม่แล้วคั่วให้สดๆเลยกบเพิ่นทั้งกบทั้งปลาพี่น้องเอ้ยปลาปลานะเพิ่น อาหารการกินครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเครื่องแกงหน่อไม้อ่อนๆเห็ดอ่อนๆก็มีเด้ครับผมพี่น้องบ่ว่าจะเป็นกบอัวกบก็มีผู้ใดเคยกินอัวกบเพิ่นครับผมพี่น้อง อั่วกบผักกะเหล่า ช่วงฤดูกาลพุ่นนะพี่น้องฤดูกาลผักกะเหล่าหลายหลายแล้วบ่ว่าสิเป็นหมากมะระจังซี่นะครับผม หมากมะระของเฒ่าแม่น้องหมากมะระหน่วยใหญ่แฮงอีหลี บักขามเปียกหลายพี่น้องบักขามเปรี้ยวๆซื้อไปไว้ถุงยี่สิบบาทกินบ่เบิดปีเลยครับผมของอยู่ของกินเพิ่นบ่ว่าสิเป็นกระเป๋าโอ้ยกระเป๋างามเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องแกงหน่อไม้พี่น้องเครื่องแกงบ่ว่าสิเป็นน้ำยานางเห็ดครับผมโซนทางนี้ ผักขะแยงผักขะแยะบ่พี่น้องผักขะแยะมันก็มีบักบวบเป็นน้ำยานางนี่มีเด้ที่ไปเฮ็ดเป็นขวดเป็นอันนั้นก็มีพี่น้อง สุดพร้อมเอาไปแกงเลยครับผมนี่ พร้อมเอาไปแกงเลยบักบวบเพิ่นบ่ว่าจะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งผักกะแยงงามผักกะแยงยังมีหลายอยู่เป็นตะไคร้เป็นมัดมัดละยี่สิบบาทครับอันนั้นมะขามเปียกเป็นกิโลโลละหกสิบบาทครับผมว่าจะเป็นหนังเค็มเห็ดกะลาครับผมหั่นมาแล้วพร้อม เฮ็ดกินนะครับผมพี่น้องว่าจะเป็นอันหมากกะบกบ่ได้เคยกินเลยครับหมากกะบก โอ้ยหวดหนึ่งเขา โอ้ยจะเป็นหวดเป็นสากครับผมส่วนนั้นนี่เป็นกระติบเข่าครับผมพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศหวดเด้อเขาเพิ่นตัวนี้ จะอันละสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยตัวนี้ตัวรุ่นนี้ก็สามสิบบาทสามสิบห้าบาทแล้วแต่ไซส์เลยครับผมแล้วแต่ไซส์ขั้นตัวน้อยมากยี่สิบห้าบาทตัวน้อยแบบนี้ตัวน้อยเพิ่นครับโอ้ยหวดหนึ่งเขา ผู้ใดอยู่ห้องอยู่หอนี่เอาตัวน้อยๆไปก็ได้ขั้นตัวใหญ่ตัวนี้มันสิแพงครับสองร้อยห้าสิบบาทก็มีครับผมพี่น้องโอ้สิเป็นหวดงามๆครับพี่น้องเอ้ย หมอเพิ่นก็ไม่ขายพัดตกช่วยเขาก็มีอันหกสิบบาทครับพี่น้อง ว่าสิเป็นไม้กวาดครับผมไม้กวาด หกสิบบาทไม้กวาดงามๆแฮงงามแฮงอีหลี ของอยู่ของกินบ่ว่าสิเป็นมะพร้าวอ่อนครับผมโซนท่านน่ะ มะพร้าวอ่อนกะหล่ำสิพี่น้องอ้าพี่น้อง สี่แยกพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวซ้ำนี่ครับผมถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม